สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตกเบ็ดนะจ๊ะว่าสิเป็นจังใดนะจ๊ะ ตกปลานิลจ้ะในสางเนาะ ตกในสางนี่แหละ แล้วก็อันนี้จ้ะเด็ดปลาอีโฮมเนี่ยปลาอีโฮมอ่อนสิแกง มาสิแกงใส่ปลา นี่ ปลาอีโฮมอ่อนนี่พี่น้องแซ่บปลาอีโฮมอ่อนมันบ่ทันได้แก่เนาะ มารุมค่ะมารุมพุ่นละลายอยู่ทั้งพุ่นพุ่น เต็มอยู่พุ่นทั้งพุ่น เดี๋ยวมาเบิ่งปลานิลว่าสิว่าได้บ่มื้อนี้เด้อ ตกเบ็ดไปค่ะอาจารย์เอาตกแล้ว ทำปลายเบ็ดไปดีๆ เอาดึงทุ่นขึ้นมาอีกดีๆไหม คุณพี่น้องมีฮอดปลาลูกคอก เห็นบ่ปลาลูกคอก เสร็จละ มันก็ขึ้นมายุ่งไหนนี่นั่นนั่นเป็นมูเลยปลาลูกคอก สระก็เป็นสระอยู่หน้าบ้านนี่แหละจ้ะ เป็นน้ำที่แบบสะอาดอยู่หมุนเวียนตลอดเวลา เงียก็เป็นเงียข้าวเหนียวเด้อพี่น้องง่ายๆ เป็นเงียข้าวเหนียว เงียข้าวเหนียวจ้ะแซ่บ ทำบาปลงบ่ดูละสองคนนี่ก็ได้ อ่ะ ใส่เงียข้าวเหนียว เป็นตาได้ปลาบ่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยปลาลูกคอก พุ่นน่ะปลาลูกคอกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พุ่น ยำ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  เดี๋ยวกูสิเอาสะดุ้งมายกเดี๋ยวก่อนนะ ตกปลาต่อกันค่ะมาดูกันนะคะ ใจเย็นๆให้มันจมลงไปเยอะๆก่อนให้มันจมพูดลงไปเลยแล้วค่อยๆลากขึ้นมา นั่น เธอทำเบ็ดดีๆเอแล้วดึงทุ่นขึ้นมา ดึงทุ่นขึ้นมาอีก
นี่ป่ะ
เออ ปลายเบ็ดลงไปดีๆทำดีๆทำดีๆ ขนาด หาปลาในหม้อปลาร้ากันยังเฮ็ดบาปบ่ลงค่ะสองผัวเมีย ปลาเต็มสางเลยนะพี่น้องผู้ใดมาตกก็คือได้แท้เอาผัวกับเมียตกเจ้าของบ้านคือตกบ่ได้ปะเนี่ย มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ปลาไปทอดไหมคะ อ๋อได้แล้ว
โอ้
<laughs> ปล่อยซะ
อิ๊วปล่อยไม่เป็น
ปล่อยซะ อ่ะจับนี่ดูมันยังตัวน้อยโพดพี่น้องได้สิให้เบิ่งนี่แม่ปลามันตัวน้อยโพด
อุ้ยทะลุ
นี่แม่ปลามันตัวน้อยโพดเอาจับไปดู
ทะลุทะลวง
จับไปดูเดี๋ยวเด้อผมสิอันปล่อยก่อนมันตัวน้อยโพดตัวน้อยบ่เป็นตาเอา ผู้ใดเอาผ้าเป็นไปใส่ละ ใจเย็นๆด้วย เอาผ้าจับก่อนเดี๋ยวเมียงปัดพี่น้อง สิปล่อยดอกตัวนี้มันตัวน้อยโพด
มันสิตายบ่คือกันเราปล่อย
ไม่ไม่ไม่ ปล่อยก่อนนะพี่น้องตัวนี้ มันตัวน้อยโพด เซเงียอีกก่อน ไปต่อเลยค่ะ
รอบนี้ขอตัวใหญ่
ได้ตามที่ได้แล้วบ่ได้ก็บ่เป็นหยังได้กินได้ผักอีโฮมแล้วนี่นี่ ได้ผักอีโฮมแล้วนี่เขาได้ผักอีโฮมแล้ว แกงผักอีโฮมก็ได้จ้ะแซ่บๆบ้านเฮาเอิ้นผักอีโฮมเนาะอันภาษาไทยเอิ้นมะรุม ส่วนลูกๆดิฉันก็ทลายกล้วยไม้เล่นค่ะ เล่นกับอันนี้ค่ะอ้าวถุงเงินเหรอเนี่ย ถุงเงินเหรอเนี่ยหมองนอนเว้นด้วยเนี่ยพี่น้องนี่ หมองนอนเว้น นอนเว้น <coughs> อยู่ที่ฟาร์มเล็ก หลังบ้านนี่มองนอนเว้นสองคนเอาอีกอย่างอีกละ
โอ้ยขั้นอันนี้
เวทของ <laughs> มาก็ซิมากินแต่ข้าวเหนียว ทำได้ไหมล่ะ มาลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ที่เอาจากสามโตเนี่ยเอาว่าหลาย คันมันถึกเนาะ เอาพอได้ทอดกินสามสี่ตัวนี่ แล้วก็ว่าสิเก็บผัก กินกับแจ่วทีนี้มือแรงผักกาดน้อยไหม คือสิแซ่บผักที่ปลูกไว้ปลอดสารพิษนั่นไหมมือแรงไหม ไปแล้วได้ได้ได้เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
เนี่ย
กับบ่ใหญ่ปานใด
ตัวเหลืองด้วยไข่นั่นนี่นี่ไข่นั่นเนี่ย
<laughs> ก็ดูที่จะไปดึงไม้ขึ้นมา
<laughs> เนี่ยทำบาปอ่ะ
นี่
ไข่
นี่ได้แล้วนะคะ
ปลานิลไข่
ได้แล้วนะคะหนึ่งตัวนะคะ
ตัวไข่นะคะ
อ่ะนี่สิ แบบนี้จะดูจะปลดนะคะที่ปลดให้เบิ้งนะพี่น้อง จะกดตรงโดนปุ่มนะเดี๋ยวมัน
ปลานิลไข่นะคะ
โดนโดนปุ่มโดนปุ่มมัน
ตัวซ้ำนี่แหละกำลังทอดแซ่บ
มันกับสีอันนี้ มันกับสีบาดมือเขา ปลดได้แล้วนะคะหนึ่งตัวนะคะ
เอาใส่ เอาน้ำใส่ด้วย
ต่อนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่าย realistic เลยพี่น้องไม่มีการตัดต่อนะคะ <laughs> creator สาวสองสาวกระเทยมือใหม่ทำไม่ค่อยเป็น ค่ะได้แล้วนะคะหนึ่งตัว หนึ่งตัวค่ะอาหารเย็นเราวันนี้นะคะง่ายๆค่ะซื้อกินหลายกับเมื่อเบื่อพี่น้อง นอนเฝ้าสมือนี่แหละนอนเฝ้าเฝ้าอีโฮมหน่อยนี่เห็นปะ เอาอีกแล้ว
น่าจะเป็นหมากอีกลายอยู่ดอกมันเป็น
ก็กินไปซะแล้ว ไม่ค่อยแซ่บ ผักปลอดสารพิษ
ไปแล้วไปแล้ว
ได้อีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะหนึ่งตัวนะคะ
เนี่ยขี้บาปอ่ะ
มาอีกแล้วค่ะหนึ่งตัวนะคะ
ขี้บาปอีก
หนึ่งตัวนะคะ
ขี้บาปได้อีกแล้วนะคะ
ค่อยๆปลดไปพี่น้องคันจับพอดีมันก็สิอันแทงลังมันแม่ปลา ปลาอันนี้แม่มันก็สิมันก็สิปัก
ป่ามันไข่ด้วยนี่
ปักเขาแม่
ตัวงามงามวะ
ก็สิเจ็บ น้ำมันสะอาด เพราะว่าสูบน้ำออกตลอดแล้วปะนี่ก็สูบน้ำหดกล้วยไม้แล้วก็ <coughs> สูบน้ำรดกล้วยไม้แล้วคราวนี้ก็ปล่อยน้ำลงตลอดนะคะมันก็จะ ปลามันก็จะสะอาดไม่คาวมากนะคะ สองตัวเอาสักสี่ตัวก็พอนะคะก็ต้องเอาลายพี่น้องในสั่งเจ้าของเนาะ อยู่ในสั่งเจ้าของ ที่กินตอนใดก็ค่อยตกเอาสิแม่ ผู้ใดสิมาเยี่ยมมายามกับมาได้จ้านี่ปลาเผานะโอ้ปลาลูกคอกตาสะอ่อนค่ะ ไปค่ะไปต่อเลยค่ะ ไปต่อนะคะกิจกรรมค่ะอยู่ทุ่งนากันสองคน สามซีกับแม่ อย่าหักพระอีโฮมฉันเด้อ มันก็เป็นกิ่งสวย
ไม่เอามา อ่ะ ตัวนี้เอาตัวใหญ่
<laughs>
ตัวนี้ตัวใหญ่ มาแล้วตอนแล้ว
มันหิวเพราะว่าปลามันก็สิหิวเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารนะจ๊ะมันกินตามธรรมชาติ
ลากไป
ทุ่นกับดึงลงตลอดเลยพี่น้อง มาอีกแล้วโอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่
อันนี้ไม่เอาตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็กมากเจ้าค่ะ จะปล่อยนะคะ ขออนุญาตปล่อยนะเจ้าค่ะ
ตัวใหญ่ว่าซั่น
ปล่อยนะเจ้าค่ะ ให้เขาเติบโตค่ะ ตัวใหญ่ๆมันก็จะได้กินหลาย อันนี้มันมีแต่กลางพี่น้อง มันเป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นเยาวรุ่นอยู่
มันเพิ่งออกมั้งนี่
รุ่นลูกมันเหรอมั้ง
วั่งใดนี่ล่ะมั้ง
เออเออเอาของบดมา
เอาข้าวเหนียวอันใหม่
เนียงข้าวเหนียวให้มันดีๆก่อนพี่น้องมันค่อยติดแล้วมันสิลุยไปน้ำหนัก
ป๊าดพู้นน่ะ กระโดดอยู่ฝั่ง
พ่อกระหลอกหลอดซะเหลือเกิน เอายกสะดุ้งใส่สะดอก บรรดาลูกๆกับมานั่งเฝ้าค่ะ นี่ ได้สองตัวแล้วนะเจ้าค่ะ ทอดจากสี่ตัวสี่ห้าตัว แบ่งทอดสองตัวแบ่งมีสองตัว แล้วก็แกงผักอีโฮมสดน้ำเท่านั้นตัว แก้วเขาจะแก้วมืออื่นก็ได้ดอก ไปอีกแล้วได้แล้วได้แล้ว มันดึง บรรยากาศสวยงามพี่น้องยามพบค่ำแดดอัสดงนะเจ้าค่ะ ไปอีกแล้วคุณปูดปูดอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ได้อีกแล้วค่อยๆเอาขึ้นมาไม่ต้องรีบค่อยๆเดี๋ยวเบ็ดมันจะพัน
โอ้
ตัวนี้สวยอยู่นะเจ้าค่ะ
ตัวนี้สวย
สวยอยู่นะเจ้าค่ะ มีแต่รุ่นนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องรุ่น
ซ้ำนี่ล่ะทอดนะ
รุ่นใหญ่มันก็สิมีใหญ่กว่านี้อยู่ผัดซุ้มขี้เหล่ามาน่ะพี่น้องหมูมาน่ะเขาตกน่ะไม่ได้แต่ตัวใหญ่ๆแท้ พระเจ้าของบ้านตกอีหลีได้แต่ตัวน้อยๆ
ทอดกับรุ่นนี่ล่ะ
ชุบแป้งทอดใส่ใบมะกรูดหลายๆหั่นใบมะกรูดใส่
ใส่พริกแกง
อ้วน
อ้วนมา ไปปล่อย
อีฉันตกบ่ได้นะคะส่วนอาจารย์เอตกได้ค่ะ วิถีชาวบ้านนะคะอย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้อง เบิ่งก็ก็แก๊กแก๊กเดี๋ยวเวลาไปเที่ยวไปอย่างสิทายลงให้เบิ่งชมติชมมานำกัน เดี๋ยวนี้ทุกคนโหยหาธรรมชาติเจ้าค่ะ ชีวิตเมืองกรุง เขาก็ใส่ชีวิตเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วเขาสองคนใส่ชีวิตเมืองกรุงมาโดนค่ะเขาก็เริ่มเบื่อกันเลยพากันมากลับมาอยู่บ้าน <coughs> เปิดร้านสักคิ้วแล้วก็ขายออนไลน์นะคะ มีสวนกล้วยไม้นะคะก็ขาย <coughs> ได้หน่อยได้หลายก็อยู่กับธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อไม่ได้ ฟุ่มเฟือยนะคะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะใส่เองเลย ตอดเงียไปซื้อพี่น้อง ปลาลูกคอกกับอวนนาดางดีดีไปเอาสะดุ้งมันยกหมกก่อน ไปได้ให้พ่อแล้วแพ้ปลาให้ พ่อ พ่อ แพ้ปลาอันบานออกให้ในเด้อ เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ปลาลูกคอก
อู้ปลาลูกคอกหลายค่ะพี่น้องพุ่นนะ อยากไปเอาสะดุ้งมายกให้หมกให้ยายกินจากหมกอยู่ยายแล้วบอกว่าแล้วหิวอยากกินอยู่ว่าสั่น หลายมูอยู่แต่ปลาลูกคอก เดี๋ยวนาลูกๆกันนอนเฝ้าผมพี่น้อง
โอ้
บอกว่าอย่าดึงแบบนั้นดึงเบ็ดมันจะเกาะตาตัวเอง ค่อยๆดึงขึ้น ดึงลากเข้ามาหาค่อยๆลากเข้ามาหาตัวเราถ้ามันจมอ่ะพุ่นเอาอีกแล้วทุ่น จมดิ้งดิ้งเลยมันตอดพุ่นนะ ได้แล้วเอาแล้ว <laughs> คุณหลอกดาวนะคะ ดอกปะอีโฮมหลายอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ต้องเอาไปแกงเลยนะเอาไปทาให้มันเป็นหมาก ไปแล้วจมแล้ว ขี้ตัวอ่ะ มันตอดข้าวเหนียวขี้ตัว เงียหมดเลยด้วยนะ มันตอดขี้ตัว
มันฉลาดละ เบิ่งปลามัน
ต้องเนียงๆ
ขึ้นมาหายใจเบิ่งเลย
เอาอีกสักสองตัว ใส่เงียนะคะ มาลุ่นไปน้ำกันพี่น้องว่าสิได้อีกจาก สองสามตัวบ่ ตอนนี้ได้ไป สามตัวแล้วจ้ะค่ะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ทอดแซ่บอยู่ เอาเงี้ยเป็นเงี้ยข้าวเหนียวธรรมดา <coughs> เข้ามาเบิ่งอยู่ในช่องนั้นนี่ก็ฝากกดติดตามให้น้ำด้วยจ้าฝากกดไลค์ให้น้ำแน่ คอมเมนต์ให้เฮาแน่ เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนจ้ะกลับมาอยู่บ้านทำคลิปช่อง YouTube Post A Channel เนาะ บรรยากาศเจ้าค่ะ มือก็บ่ออกไปได้พี่น้องอยู่ทุ่งนานี่ล่ะอยู่กับหมูกับหมากินปูกินปลาไป นั่นได้แล้ว เธอดึงผิดบอกแล้วค่อยๆลาก ถ้าดึงแบบนั้นมันกระตุกออกเลย ค่อยๆลากขึ้นเฉยๆเนี่ยถ้ามันลงอ่ะ มันหลอกหลอกเก่งท่ะล่ะ ปะเหยื่อหมดแล้วแหละ
มากินเนี่ย
มันมาตอดเอาต้องเนียงดีๆ เนียงเข่าดีๆ เก็บก่อนหน่อยๆ พูดนะผักอีหมอ่ะ ฉันเห็นแล้ว เอาหมูสูงก่อนมาหื้อผักก่อนเต็มอยู่พี่น้องว่ะทางเทิง ผักอีหมอ่อน ผู้ใดมักกินนะพี่น้อง แกงเส้นปลาขามเปียกแซ่บๆแต่อย่าสมหลายถ้าสมหลายกับบ่แซ่บ มาดูปลาอีกสิเจ้าค่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจสิสิ ปลาไม่กินเหยื่อ ภาพแสงอับสวยนะพี่น้องธรรมชาติ ถ่ายแบบธรรมชาติเลยจ้ะ มาอีกแล้วค่ะโอ้ยตัวน้อย ตัวน้อยแท้ ต้องปล่อยนะคะตัวนี้ ตัวน้อยเกิน ปล่อยกันพี่น้องมันตัวน้อยโพด อย่าดิ้นอีหล่ามันสิเจ็บ โอ้ปากฉีกเลย
ดูสองตัวนั้น
โอ้ยเราขอโทษนะขอโทษนะไป ไปนะไปนะ เดี๋ยวเด้อ
เอ้า
อยากเล่นน้ำดินี่ พลอยกับไพลินอยากเล่นน้ำ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ อันนี้พลอยกับไพลินชิวาว่าน้อยของดิฉันเจ้าค่ะ อันนี้ตำลึงกับพดด้วง อันนั้นเงินตรา อันนั้นถุงทอง อันนั้นมุกดา อันนั้นไทเกอร์นะคะ สวนกล้วยไม้ชั้นฝั่งนี้ กล้วยไม้ดินพี่น้องปลูกไว้ ได้แล้วแหละ <laughs> จมไปดิ่งขนาดนั้นกันนี้ได้เนาะงึดหลาย ปลาหน่อยตอด มันก็ปากมันบ่ใหญ่เนาะมันก็นี่ปากฉีกเลยป่วยมันก็ได้ ซิดปลา ซิดปลา
กี่ตัวเรา
ตอนนี้อากาศร้อนพี่น้อง แล้วมื้อเช้าก็เย็นไปคราวเดียว <coughs> ส่วนบ้านผู้ใดบ่มีต้นไม้หน้าร้อนปีนี้นะโอ้ยบ่เป็นตาเบิ่งดอก ร้อนคักบ่หนาวเลย สิบแปดองศาบ่ถือว่าหนาวจ้ะ อากาศก็บ่ได้ร้อนอยู่ตรงห่มตรงไร่ตรงนา ไม่วุ่นวายไม่มีเสียงรถเสียงอะไรเพราะบ้านเราอยู่ในภูเขานะคะ ก็จะแบบเออตัดขาดจากโลกภายนอกมันก็จะอยู่กันก็ก็แก๊กๆมันตอดนักเงียไปอีกแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปเบิ่งอันนี้สวนผักพี่น้อง สวนผักนี่ค่ะนี่มุกดานะคะ ส่วนตัวดำๆนั่นก็ซื้อเหลืองจันทร์อันนั้นตำลึงเพิ่นขาวๆนี่พดด้วงพุ่นล่ะพออื่นบอยไม่ต้องมาไม่ต้องมา อยู่ตรงนั้นนอนนอนลงว่าแต่อื่นซื้อมาโลดอย่าทำน้อง
ใคร ถุงเงินเหรอ
ตรงเงินทำไพลินไพลินก็สู้พอแพงหลังคนหลังสู้สุดฤทธิ์ตอดอีกแล้วตอดอีกแล้ว
โอ้ ตัวนี้ตอดแห้งว่ะ
งาผักเกษตรงานนี่เอาลงก็น่า บังต้นไม้ฉัน
โอ้ย ลากไปแล้วก็ยังแบบหลุดเนาะ
เธอถือให้หน่อยแป๊บนึงสิเก็บผักอีโฮมให้คนเบิ่งน้ำ แป๊บนึง พิเศษอันนี้ก็มันบังต้นไม้
ติดแล้วติดแล้ว
ไม่มามาไปเติมผักอีโฮมฟังนี่ เก็บผักอีโฮมกันพี่น้องเห็นไหมมารุมสักค่ะ ถ้าว่าสิบิดไปให้รอเก็บไปน้ำ อืมแข็งแล้วจักหน่อยกันพอแข็งแล้วก็บ่แซ่บด้วยปะเนี่ย มาดูอีกสักตัวนะคะ ไปอีกแล้วค่ะ ปิวค่ะ เก็บผักโฮมถ่ากันไปเนี่ย ฉันเอกสิทธิ์เบ็ดไปส่วนดิฉันก็สิหมิ่นไปอีโฮมนะคะ เพราะว่านี่ก็ได้
เอาค่ะ
พอสมควรแล้ว นะคะอ่อนๆจ้ะ กินหย่ำปุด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 แหมสำหรับใครที่ชอบเนาะ ความชอบต่างกันเดี๋ยวคลิปนี้เขาอำลาพาจากไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวสิให้ถ่ายคลิปทำอาหารให้เบิ้งด้วยจ้ะต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ